น้ำพึ่งมะนาวแค่จิบตอนเช้ารู้หรือไม่ประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดหลายคนมีคำถามถามพี่ปรามาว่าพี่ปราพี่ปราเราจะจิบน้ำพึ่งมะนาวเนี่ยเราจิบในตอนเช้ามันจะมีประโยชน์หรือมันจะเกิดผลอย่างไรต่อร่างกายวันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบและที่สำคัญอย่าลืมกดทุกใจกดติดตามช่อง u t u b e healthy fish เพจเฮ h ที้ฟิชบายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอรและช่อง youtube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอรเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปราจะส่งให้ตลอดแล้วเรามาฟังกันน้ำมะนาวน้ำมะนาวมีประโยชน์อย่างไรน้ำมะนาวที่เราคิดว่าเราผสมน้ำผึ้งแล้วดีอย่างไรโอ้โหพอพูดถึงน้ำผึ้งแน่นอนเลยถือว่าเป็นยายุวัฒนะมาแต่สมัยโบราณเรานอกจะจะมีรสหวานหอมอย่างธรรมชาติแล้ว ยังอุดมไปด้วยสารอาหารธรรมชาติมากมายเลยและในขณะเดียวกันทุกคนก็รู้ว่ามะนาวเป็นพืชผักที่หาได้ง่ายในบ้านเราที่สําคัญเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงเมื่อนามาสุดยอดอาหารทั้งสองอย่างมารวมกันก็เรียกว่าเกิดเป็นน้ําพึ่งมะนาวที่อุดมไปด้วยสารอาหารและช่วยดูแลสุขภาพของเราได้เป็นอย่างดีอ่าตอนนี้ คำถามที่หลายคนถามพี่ปราแล้วเราจิบน้ำพึ่งมะนาวในตอนเช้าๆว่ะมันมีประโยชน์อะไรมีคำตอบค่ะแน่นอนการจิบน้ำพึ่งมะนาวตอนเช้าบ่อยๆจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ 1. โอ้โหช่วยให้ร่างกายของเรารู้สึกสดชื่นแทนที่ทุกเช้าของคุณจะเป็นกาแฟลองเปลี่ยนมาดื่มน้ำพึ่งมะนาวเย็นๆให้เรารู้สึกสดชื่นกันดีไหม เนื่องจากในน้ำผึ้งมะนาวมีน้ำผึ้งที่ถือว่าเป็นน้ำตาลกรูโคสจากธรรมชาติเมื่อดูดซึมเข้าสู่ร่างกายก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นที่สำคัญสามารถดื่มติดต่อกันได้นานๆโดยไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพด้วยอย่างที่พี่ปราบอกแล้วมันมีเรื่องเล่าหลายคนบอกเลยว่าพี่ปราพี่ปราน้ำผึ้งมันดียังไงแล้วก็มีคนบอกมาเลยว่าพอได้ดื่มน้ำผึ้งคือได้ทานน้ำผึ้งน้ำผสมน้ำผึ้งเนี่ยโอ้โหสดชื่นมาก แต่อย่าลืมนะคะอะไรที่มากเกินไปเราต้องระมัดระวังน้ำพึ่งมีความหวานโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีน้ำตาลในเลือดสูงเราต้องระมัดระวังเรื่องนี้มากๆการที่มีน้ำตาลในเลือดสูงอาจจะทําให้เราเกิดปัญหาเรียกว่าเป็นเบาหวานขึ้นมาได้ถึงตอนนี้เราต้องระมัดระวังในกรณีนี้พี่ปรามีเรื่องเล่ามีเคสหนึ่งที่เป็นคนใกล้พี่ปราปรากฏว่าเขาอกเขาไม่ได้กินอะไรเลยน้ําตาลมันขึ้นสูง พอมาดูแล้วพบว่ามันเกิดขึ้นจากตอนเช้าบางทีเขาเนี่ยเรียกว่าอะไรใส่น้ําผึ้งมากเกินไปเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่สําคัญต้องระมัดระวังแล้วคนไข้ที่มีปัญหาน้ําตาลในเลือดสูงก็ต้องดูแลตัวเองปรึกษาแพทย์และตรวจรักษาอย่างสม่ําเสมออย่าลืมเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สําคัญเรามาฟังกันต่อเลยประโยชน์ของน้ําผึ้งมะนาวมีอะไรอีกสองช่วยกระตุ้นระบบการขับถ่ายแน่นอนเลย หากถ้าเราท้องผูกบ่อยๆขอแนะนําเลยว่าให้ดื่มน้ํำพึ่งมะนาวอุ่นๆทันทีที่ตื่นนอนจากนั้นให้ลุกไปออกกำลังกายเบาๆสัก15-30นาทีเราจะรู้สึกอยากถ่ายหนักขึ้นมาทันทีเนื่องจากทั้งน้ำพึ่งและมะนาวนั้นมีคุณสมบัติเป็นยาระบายอ่อนๆสามารถกระตุ้นการทำงานของลำไส้ให้ทำงานได้เป็นปกติ และช่วยป้องกันการติดเชื้อหรือความผิดปกติในลำไส้ได้ดีทีเดียว 3. ลดความอยากอาหารแน่นอนข้อที่3ลดความอยากอาหารแล้วมันจะลดความอยากอาหารอย่างไรแล้วมีประโยชน์อย่างไรร่างกายของเราจะรู้สึกหิวก็แต่เมื่อน้ำตาลในเลือดน้อยกว่าปกติแต่เมื่อคนดื่มน้ำพึ่งผสมนาวเย็นๆน้าไปก่อนเมื่ออาหาร นอกจากกระเพาะของขุนจะถูกเติมเต็มพื้นที่ด้วยปริมาณของน้ำที่เดิมเข้าไปแล้วน้ำตาลจากน้ำผึ้งก็ยังจะช่วยกระตุน้นการทำงานของสมองทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็วกว่าเดิมจึงช่วยลดความอยากอาหารให้กเราได้เป็นอย่างดีอ่าอันนี้พี่ไารอยากบอกเลยใครที่กำลังลดน้ำหนักดีมากๆเลยถึงบอกนะคะการลดน้ำหนักที่สำคัญเนี่ยเราต้องดูว่าอาหารที่เราทานเข้าไปเป็นอะไร และมีประโยชน์หรือทําให้ร่างกายของเราน้ําหนักเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งเคล็ดลับแต่ที่สําคัญอย่าใส่น้ําผึ้งมากเกินไป 4. แก้ไอแก้เจ็บคอใครที่มีปัญหาเสียงแหบเสียงแห้งเวลาตื่นนอนการดื่มน้ําผึ้งมะนาวอุ่นๆจะทําให้รู้สึกชุ่มคอมากขึ้นและยังมีคุณสมบัติในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคต่างๆที่เป็นสาเหตุของอาการไอและเจ็บคอได้อีกด้วย ซึ่งเรดแทบไม่ต้องกินยาแก้ไอหรืออมยาแก้เจ็บคอเลยทีเดียวนอกจากนี้ในคนที่เป็นเสลธ์เลื้อรังหรือว่ามีเสมหะเยอะการดื่มน้ำพึ่งมะนาวพี่ปลาบอกเลยว่าจะช่วยดีๆโดยเฉพาะในช่วงตอนเช้าๆเ,เห็นไหมคะเราจะรู้สึกเลยว่าน้ำพึ่งมะนาวเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆและเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราเป็นอย่างมาก ทั้งยังช่วยเสริมภูมิต้านทานให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นดังนั้นอย่าลืมเลยมาดื่มน้ำพึ่งมะนาวตอนเช้ากันทุกๆวันเลยแล้วเราจะได้รับประโยชน์ที่ดีจากน้ำพึ่งมะนาวแบบจัดเต็มแน่นอนที่สำคัญเมื่อเรารู้ถึงประโยชน์ของน้ำพึ่งมะนาวแล้วและเราดูแลตัวเองได้ดีสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักเราทานน้ำพึ่งมะนาวก็ไม่ใส่น้ำพึ่งเยอะ ที่สำคัญควบคุมอาหารดูแลสุขภาพของตัวเองและเน้นโนดเลยถ้าใครเป็นเบาหวานอยู่ต้องระวังของทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้านเราจะต้องไม่ทานอะไรมากจนเกินไปทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายถึงตอนนี้พี่ปราอยากจะให้แชร์ข,ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่องยูทูบเฮดิฟิชเป็นก้อนกำลังใจใพี่ปรา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และเพจเฮลตี้ฟิตบายพี่ปลาเรามาดูแลสุขภาพดยกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครูสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง y t u b e h e a l t h y Fit เชื่อพี่ปลานะคะ